ສະບາຍດີ ມາພົບກັບຫ້ອງນັ່ງຫຼິ້ນອີກແລ້ວ ກຣິງກຣິງກຣິງເຊິ່ງມື້ນີ້ເນາະ ຫ້ອງນັ່ງຫຼິ້ນເອງກໍຊິພາໄປເບິ່ງນ້ອງໆ four E V E ກັບ ATLAS ອີກແລ້ວເນາະ ໃນລາຍການ T-POP Stage Show ເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍ Let's go ໄປ ດຽວເຮົາຈະມາເລີ່ມຈາກ ATLAS ກ່ອນເນາະ ໃນ MAYDAY MAYDAY ກັບ T-POP Stage ຖ້າຮອບແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດໄປເບິ່ງ ໄປ ເອວິນ พี่เจส พี่จูเนียร์ น้องมิวออน น้องไนท์ ภูมิน น้องแทน ว้าว ทางหลังเป็นคำว่า MAYDAY MAYDAY แล้วไฟเงียบๆเงียบๆเงียบๆ Going up going up MAYDAY MAYDAY เต้นกระจายแน่นอน มา ไปสำรวจนำกัน สำรวจกับ ATLAS นำกัน โอ้ไฟ MAYDAY MAYDAY น้องแทน Nice แตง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 มาสายแรปเอวิน โอวิน โห สากทางหลังอลังการงานสร้างอยู่เด้อ โอ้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 พี่จูยายา MAYDAY MAYDAY ไป วิเสือขาวกันเลย อินเนอร์บอแพลทุกคนยัง keep character มิวออนยังแบบเพิ่มความแบบดุดันอยู่คือเก่าน้องภูมิ น้องแชน อย่ายิ้มลูกอย่ายิ้ม พี่จู โอ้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 ไป nice นายแบบคือเต้นแบบ คือเต้นบ่มีกระดูกเลยแหละแบบพิ้วไปเลย พักพัก inner มาอินเครื่องเพลงและ inner ยังเต็มเต็มอยู่ เออมาชิบ่ได้เห็นทานนี่ได้เห็นเสย ไป โอ้มิวออนบ่มีแผ่วสายตาแต่ละคน เดี๋ยวไฟเยอร์กับมีไฟขึ้นมาเลิศมา ถ่ายมือ ก้มลง ยับย้าย ออกมาอ้าโอเค โอ้เหือแตกเหือแตกเลยแต่ละคน เออเวนน้องแดดโอ้โห พี่จูเหือไหลก้นหมู <laughs> โอ้ยมิวออนถึกมิวออนตกแล้ว มิวออนมิวออนลูก มิวออนจบไปแล้วเนาะกับโซของ ATLAS กับ T-POP Stage Show บัดนี้เขาจะมาเบิ่งของ โฟร์ อีฟ เนาะกับเพลงภาพหลอนที่แบบว่าหาก็ปล่อย Official เอ็ม วี ไปกับแบบความอลังการงานสร้างแล้วบัดนี้เขามาเบิ่งใน T-Pop ได้ยินว่าห้องสดพร้อมมีดนตรีพร้อมและสำคัญคือมีโซพิเศษกับพี่สแตมเนาะซึ่งพี่สแตมก็เป็นเอิ้นได้ว่าเป็นรุ่นพี่ในรายการอ่า โฟร์ อีฟ Girl Group Star ร่วมกับพี่หวายเนาะเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยกับเพลงน้ำอิดก่อนเนาะเพลงภาพหลอน Let's go ขึ้นมาด้วยน้องพันส์คุณพี่ไม้คุณชอเรียน คุณฮานา คุณฝาย น้องอาเฮเย คุณชาออม เลิศเจ็ดสาวมหัศจรรย์ โอ้โห เป็น flashback มาเพลงแบบอื้อหือโคตรมัก inner ตาออมเลยตอนใน เอ็ม วี นะ ໂອ້ໂຫ ຮ້ອງສົດອີ່ຫຼີ ສຸດໃໝ່ອີກແລ້ວ
รวดร้าวและหวั่นไหว
อยู่กับยับช้ำอยู่อย่างเดียวได้ให้ใครมันที่
ขาดใจ
ສຽງດີໃຜວ່ານ້ອງສຽງບໍ່ດີ ລະວັງໄວ້ ທຸກຄົນຄືສຽງດີອີ່ຫຼີ
ในความฝัน
ຕາອອມ
ใจของ
ແມ່ຂອງມິວອອນ ຕາອອມນະ
ความเจ็บช้ำ
อยู่อย่างเดียวใจ
ไม่รู้เมื่อไร
ໄປແຮນ
ทุกครั้ง
ที่ฉันต้องทำเธอลืมจะลบภาพจำเดิม
มันเหมือนยังเรายังตอกและย้ำ
อาอายแบบอื้อหือ
ให้เจ็บช้ำขอถามสักคำ
ว่าฉันจะลืมได้อย่างไร
ความจริงนั้น
ເລີດ
ภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่
ในความฝัน
คงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำ
ງາມ ສຸດໃໝ່ ສຽງດີອີກ
ฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
คนที่อยู่ทางนี้ไม่
เคยดีมันเจ็บตรงนี้
พันมาพัน
มันจริงแบบนี้
ໂອ້ໂຫ ດົນຕີກໍແບບເລີດ ດົນຕີເປັນດົນຕີເສີບສົດທີ່ໂຄດດີເລີຍ
กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้อง
ໄປ
รับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและ
ມາ ແມ່ນາກ
เสียใจ
นางฟ้านางສະຫວັນຂອງແມ່
ได้อย่างไรความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่
ในความฝัน
ยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมด้วยตัวเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคงหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมถึงแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่
เคยเข้าที
ทุกอย่างที่เธอทำมัน
ໂອ້ໂຫ ເລີດ
ภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
เราที่ดี
ของเราในวัน นั้นแล้วมาวันนี้
เลิศดี สากข้างหลังก็ยังแบบเป็นคือสากสุดท้ายในในห้องสุดท้ายอะนะ ภาพสวยๆจ้ะลูกสวยๆ เลิศแฮน อาอายเลิศ พี่ไม้สุดยอด ไฟเท่เลิศ แบบพันจึ้ง โจอีโจลินโจลินเท่ ตาออม แม่ ตุ่มแม่ ไป อืม โอ้ภาพเซตนี้ก็งาม โอ้พี่แสตมป์เป็นสมาชิกคนที่แปดของวง โฟร์อีฟ บ่นี่ โห คิดแต่ไม่ถึงเวอร์ซันนี้ โอ้
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
คิดแต่ไม่ถึง
ตาม
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง
เจอไม่ถึง
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม
อุ้ยฝ้าย
ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉัน
มันถูกกันหรือเปล่า โอ้ยเล
ถามจิริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ศ costume โคตรดีเลยมื้อนี้
คิดไปเอง
จะเป็นคล้ายๆ costume ในมืออันเป็น special guest ของ ATLAS สุดดำอะนะ
เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิด
เป็นคิดแต่ไม่ถึงอีกเวอร์ซันหนึ่งที่ที่ที่ม่วน
ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ คิด
ไปอะอายสู้ สู้สู้แล้ว
คิดแต่ไม่ถึงเธอ ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง
จำได้ไหม
จำได้ไหม
วันที่เราทะเลาะกันให้อภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึง
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจ
ตาอ้อม ດົນໆຈະເຫັນ โฟร์ อีฟ ແບບມາຢືນຮ້ອງແບບສວຍໆ ຄືແບບເທບນີ້ແບບ
ไม่คิดไป
โฟร์ อีฟ ໄດ້ມາຢືນຮ້ອງແບບງາມໆ
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มี
ເບິ່ງເອົາເດີ້ແຮນນາກັບອາອາຍຄືໃສ່ກະໂປງຄູ່ຈ້ະ
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ສຸດຍອດ
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
โอเค
ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไป
แฮนนาโอ้ยคู่กันตลอด ຮ້ອງລຽນກັນຕະຫຼອດ ແມ່ນແນວໃດນີ້
ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา
อืม
แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน
สวยงาม
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ส่งไป
ถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา อยากให้รู้ว่าทุกๆช่วงเวลา ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย
โอ้ย
ส่งไป
ດົນໆຈະເຫັນ โฟร์ อีฟ ແບບມາຢືນຮ້ອງເພງໂຊສຽງແລ້ວແບບຮ້ອງສົດແບບປະທັບໃຈ ເກັ່ງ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  ดีงามพระรามเก้า เลิศ คือจบไปแล้วเนาะกับการโชว์ทั้ง สาม โชว์เลยของ ATLAS แล้วก็ของ โฟร์ อีฟ เนาะ สามารถกลับไปย้อนเบิ่งได้ที่อ่า เฟซเอ้ยบ่แม่น Facebook ว่าซั่นเดะที่ YouTube ของ T-POP Stage Show เนาะก็สามารถกลับไปเบิ่งได้เด้อทุกคนม่วนรับรองว่าได้เบิ่งแล้วจะประทับใจทุกคนเลย และมื้อนี้เองก็รู้สึกว่าเพลิงเพราะใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับการได้เบิ่งโชว์ของน้องๆ โฟร์ อีฟ กับ ATLAS เนาะเป็นจั่งใดกะอย่าลืมติดตาม HongNunglin พวกเราในเด้อและคลิปต่อไป อี พี ต่อไปจะมีอีหยังแน่หรือจะไป reaction ในเพลงของผู้ใดอีกถ้าติดตามได้เลยเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย